ปัจจุบันนี้ครับถ้าพูดถึงหนังกลางแปลงนะครับคุณผู้ชมโอกาสในการที่ไปรับชมหรือว่าจะมีโอกาสได้ดูเนี่ยก็น้อยลงทุกทีครับแต่ว่าที่จังหวัดนราธิวาสหนังกลางแปลงยังเป็นที่นิยมยังไม่สูญหายไปครับแล้วก็ยังถือเป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านที่มาออกร้านขายของเวลาที่ฉายหนังกลางแปลงไปด้วยกันครับ ไม่ใช่ว่าทุกที่ที่จะมีโรงภาพยนตร์หรือว่ามีระบบดูหนังเข้าถึงง่ายๆในบ้านนะครับทำให้หนังกลางแปลงสำหรับบางพื้นที่เนี่ยยังเป็นสิ่งบันเทิงที่ยังเข้าถึงได้ครับแล้วก็มีชาวบ้านไปร่วมชมกันอยู่อย่างที่งานสมโภชพระป่าวัดประชุมชนทารามอำเภอสุไหงปดีจังหวัดนราธิวาสนะครับพอชาวบ้านทราบข่าวว่ามีการฉายหนังกลางแปลงก็พาลูกหลานมาปูเสื่อจับจองหน้าจอกันนะครับรวมถึงคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็เอาข้าวของมาขายกันนะครับถือเป็นการสร้างรายได้ในชุมชนไปพร้อมกัน นายคุณากรอนุพันธ์อายุ สี่สิบห้า ปีเป็นหนึ่งในสองเจ้าของธุรกิจหนังกลางแปลงของนราธิวาสนะครับบอกว่าการฉายหนังระบบต่างๆตอนนี้นะครับก็ถือว่ามีข้อดีเข้ามาเป็นอุปกรณ์ใหม่คุณผู้ชมใช้ระบบดิจิทัลนะครับก็คือภาพยนตร์หรือว่าหนังที่ฉายจะคมชัดทั้งภาพและเสียงได้อรรถรสมากกว่าการฉายภาพยนตร์แบบในอดีตซึ่งในพื้นที่นราธิวาสนะครับยังมีการจ้างฉายหนังกลางแปลงกันอยู่นะครับมีผู้ประกอบการเขาก็จะขนทีมงานไปติดตั้งอุปกรณ์เตรียมฉายกันรายได้ต่อคืนนะครับที่มาว่าจ้างเนี่ยคืนละประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับระยะทางว่าเป็นพื้นที่อำเภอหรือจังหวัดใดด้วย เวลาฉายก็คืนหนึ่งนะครับสักประมาณหนังเนี่ยสัก สองถึงสาม เรื่องต่อคืนนะครับแล้วก็แล้วแต่ว่าผู้ว่าจ้างจะเลือกหนังประเภทใดด้วยส่วนใหญ่มีงานออกไปตามงานบุญตามวัดต่างๆเทศกาลต่างๆงานที่มหาวิทยาลัยนะครับก็จะหาหนังไปฉายกันเพื่อสร้างสีสันไปด้วยครับ
นราธิวาสเราวันนี้ไม่ค่อยมีก็เลยนึกอยากจะทำมาเพื่อจะเป็น ไปสมโภชตามงานต่างๆหนังกลางแปลงเพื่อจะเป็นให้ความสุขสำหรับ ชาวบ้าน นราธิวาสแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับแล้วก็เป็น เพื่อจะให้พี่น้องมีรายได้ในการพ่อค้าแม่ค้าได้มาขายของตามงานที่เราไปฉายต่างๆนะครับ แล้วก็ เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่พอมีจะมีรายได้ให้สู่ครอบครัว เพราะว่านราธิวาสก็ไม่ค่อยมี ก็ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับหนังกลางแปลงหนึ่งหนึ่งเจ้าของนราธิวาส
การฉายหนังกลางแปลงแบบนี้ครับถือเป็นของแปลกใหม่สำหรับเด็กๆในพื้นที่ครับรวมถึงผู้ใหญ่ที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะก็หวนนึกถึงอดีตที่ตอนเด็กๆเคยชมมาก่อนก็พากันมานั่งดูหนังกลางแปลงพร้อมกันสร้างบรรยากาศแล้วก็ย้อนถึงอดีตในวันวานด้วยครับ ก็เป็นการสร้างรายได้ให้กลุ่มชาวบ้านในชุมชนแถมยังเป็นการได้มาพบปะพูดคุยกันถามสารทุกข์สุขดิบกันนะครับเป็นการลดช่องว่างความห่างเหินกันแล้วก็สร้างบรรยากาศที่ดีในพื้นที่ได้ด้วยครับ